สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ isay isay เป็นการทำแบบสอบถามที่ทำได้ทาง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ส่วนการแลกของรางวัลของ isay สามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้แลกการเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ ใครที่อยากจะได้แบบไหนก็เลือกเอานะคะ ส่วนหน้าตาของ isay เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นการทำผ่านเว็บนะ ส่วนแอปก็จะประมาณหนึ่ง ส่วนแอปก็จะลักษณะคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันมาก ก็ใครที่ความจำเครื่องเยอะ แล้วสะดวกจะทำผ่านแอปก็ไปดาวน์โหลดแอป แต่ถ้าคนที่ความจำเครื่องน้อย ไม่สะดวกดาวน์โหลดแอปก็ทำผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน ส่วนแบบสอบถามนะ เวลามีแบบสอบถามเข้ามันจะอยู่บนหน้าหลักแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะบอกเลยว่ามันจะมีแบบสอบถามอยู่1อัน ถ้าเราทำผ่านเราจะได้รับอยู่ที่ 250 คะแนน ในการทำแบบสอบถามก็คือให้เรากดตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ ที่เขาเขียนว่าเริ่มการสำรวจ ประมาณนี้ ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำอยากจะแนะนำเพื่อนก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะคะ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อนของ isay จะได้รับคะแนนอยู่ที่คนละ 300 คะแนน ในกรณีที่เพื่อนสมัครต่อจากลิงก์ของเรา ส่วนถามว่าแล้วถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนถอนได้ไหม คือการทำแบบสอบถามอย่างที่นุชพูดตลอดพูดบ่อยๆ พูดหลายๆ ครั้ง แล้วก็พูดในหลายๆ คลิปนะคะว่า การทำแบบสอบถามสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อน เพราะว่านุชเริ่มมาจากการทำแบบสอบถาม เริ่มจากที่เราแบบไม่มีเพื่อนเลยในโลกออนไลน์ เวลาลงเว็บหรือแอปอะไรไปก็ไม่มีใครสมัครต่อ การที่เราจะได้เงินแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องง้อใครนั่นก็คือการทำแบบสอบถาม อันนี้นุช <coughs> ขออภัย อันนี้นุชก็เลยแนะนำว่าให้ทำแบบสอบถาม อันนี้ได้เงินดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ถ้าบางคนสมัครมาแล้ว อันนั้นก็ไม่ผ่าน อันนี้ก็ไม่ผ่าน ก็ค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไป ค่อยๆสังเกตว่า เฮ้ย เขาถามว่าอะไร แล้วเราก็จับจุดดีๆ แล้วเราก็จะผ่านมันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ส่วนการแลกของรางวัล เดี๋ยวขอปิดตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือในหน้าการแลกของรางวัล จะแลกเป็นเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ TrueMove ก็ได้ AIS ก็ได้ DTAC ก็ได้ หรือจะแลกเป็นบัตรเติม True Money ก็ได้ หรือจะแลกผ่าน XO XO Day ก็ได้ นี่ XO XO Day ซึ่งหลายคนไม่ชอบการแลกผ่าน XO XO Day เพราะว่าหลายคนเคยแลกไปแล้ว แล้วรหัส OTP มันไม่เข้า หรือหลายคนแลกไปแล้วรู้สึกว่ามันยาก ค่าธรรมเนียมมันซับซ้อน ก็ตอนนี้เขามีให้แลกเข้า True Money Wallet โดยตรงได้แล้วนะคะ การแลกก็คือให้เราเลือกของรางวัลที่เราอยากจะแลก อันนี้ ขอแลกเป็น True Money ละกัน นี่นะ เติมเงินสด True Money ตอนนี้มันมีสูงสุดอยู่ที่ 100 บาทอะจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,200 คะแนน จะขยับไปไหนเนี้ย โอเค นี่นะ นี่นะ 1,200 คะแนนแลกเข้า True Money Wallet 100 บาท วิธีการแลกก็คือให้เรากดที่ True Money นี่นะ เขาจะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาให้ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง การเติม Wallet จะเติมเป็น e-code นี่นะคะ จะใช้การ redeem ซึ่งเข้าใจว่าถ้าเป็นการเติม redeem แบบนี้มันไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ เลื่อนลงมาด้านล่าง นี่นะ ด้านล่างตรงนี้ที่เขาเขียนว่าสั่งตอนนี้ โอเค อันนี้คือในหน้าข้อมูลของเราไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ ชื่อกับนามสกุลให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะขึ้นข้อมูลข้างบนอยู่ที่ 100% ถ้าเราใส่ภาษาไทยมันจะอยู่ประมาณ 80% นะคะ ก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษละกัน กรอกทุกอย่างครบ ติ๊กเมนูตรงนี้แล้ว แล้วก็กดยืนยันคำตอบได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อ คุณจะได้รับอีเมลยืนยันภายในไม่ช้า อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลของเราเข้าแล้ว นี่ค่ะ ระบบแจ้งมาแล้วนะคะว่าบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ของคุณมาถึงแล้ว นี่ ขอบคุณสำหรับการแลกของรางวัลของ isay ขอแสดงความยินดีคุณได้รับบัตร True Money 100 บาท วิธีการก็คือให้เราเอารหัสตรงเนี้ย นี่มันจะมีรหัสตัวเล็กๆตรงนี้อยู่ นี่รหัสตรงนี้ นี่นะคะ ให้เรากดคัดลอกรหัสซะเว้ย คัดลอก เสร็จแล้วด้านล่างเขาจะมีเมนู redeem ให้เรา ซึ่งเมนูตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปเพื่อที่จะใส่รหัสแล้วก็รับเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ นี่ เอารหัสที่เรากดคัดลอกไว้เมื่อกี้ค่ะ มาวาง เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง เสร็จแล้วมาติ๊กด้านล่างตรงนี้เพื่อเป็นการยอมรับ หลังจากนั้นกดที่รับเงิน ยินดีด้วยคุณได้รับเงินอยู่ที่ 100 บาท เติมเสร็จเรียบร้อย ในข้อความมีแจ้งเตือนแล้วนะคะว่าคุณได้รับเงิน 100 บาทจากการใส่รหัส เนี่ยค่ะ จากการกรอกรหัสรับเงิน นี่ประมาณนี้ ส่วนหลายคนสงสัยว่าแล้วมันได้จริงไหม เดี๋ยวพาไปดูในแอป True Money Wallet นะคะว่ามันมียอดเข้าจริงไหมอยู่ที่ 100 บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียม แล้วก็กดแลกปุ๊บเงินเข้าทันที ใครที่ชอบอะไรที่ง่ายๆ แล้วก็ไวๆ แนะนำตัวนี้นะคะ isay เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้มี <laughs> พูดแล้วก็หยุด นี่ เดี๋ยวมาดูบันทึกรายการตรงนี้ เนี่ยค่ะ เงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 100 บาท บอกเลยตัวนี้ฟรีจริงๆ แล้วก็แนะนำจริงๆ ใครที่ชอบอะไรไวๆ แนะนำเลยนะคะสำหรับ isay ตัวนี้ได้จริง 100% ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องแนะนำเพื่อนด้วย ใครชอบก็ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป สมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป isay ทำได้ทาง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทางมือถือแล้วก็คอม ทำได้ทางเว็บแล้วก็แอป ตอนนี้คะแนนของเราลดแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาสอนการถอนเงินของ isay การมาแนะนำ isay ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ